สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลีน่าจังสอน ‘หนูแหม่ม ไม่ได้แรงแค่ในช่องของตัวเองเท่านั้นเพราะช่องของคนอื่นหากเจอใครทำอะไรไม่ถูกใจเจ้าแม่ฝีปากกล้าอย่างลีน่าจังก็สั่งสอนแบบไม่ไว้หน้าล่าสุดพิธีกรมากความสามารถ ‘หนูแหม่ม เชิญเจ้าตัวไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มซึ่งลีน่าจังฟาด ‘หนูแหม่ม กลางรายการสดโดยมีใจความประมาณว่าถ้ากลัวจะมานั่งตรงนี้ทำไมเธออยากจะเป็นมาเฟียข่าวไหมต้องสร้างกระแสทุกวันแขกรับเชิญมาต้องจิกจิกก่อนที่ ‘หนูแหม่ม จะบอกว่ามันไม่ใช่ทางของเธอแม่เป็นที่ปรึกษาให้หนูไหมซึ่งลีน่าจังสวนกลับอีกว่าฉันเป็นที่ปรึกษาเธอไม่เปลี่ยนตัวเองมันจะไปได้ประโยชน์อะไรไม่พอเท่านั้นลีน่าจังยังหันหน้าไปต่อว่าโปรดิวเซอร์รายการอีกว่าจะโชว์อะไรอีกฉันจะพูดอะไรเธอก็มาเขียนเขียนอยู่นั่นแหละรำคาญเชิญมาให้ฉันพูดไม่ใช่เชิญมาให้เธอสั่งก่อนที่ ‘หนูแหม่ม จะพูดว่าให้ในรายการนี้รายการเดียวนะไปรายการอื่นห้ามว่าแบบนี้นะก่อนหน้านี้ลีน่าจังเคยได้มาเปิดใจผ่านรายการดังถึงชีวิตของเธอถามว่าได้ยินว่าเป็นหนุ่มๆทีเป็นหลักล้านจริงไหมเจ้าตัวตอบว่าใครบอกหลักล้านเป็นร้อยล้านให้ทั้งหมดสิบห้าคนคนแรกที่จดทะเบียนสมรสกันมีบุตรด้วยกันสองคนฉันอยู่กับเขาสิบหกปีฉันก็ซื้อรถเบนซ์ให้คันละสิบล้านกว่านาฬิกาแบรนด์เนมดังๆซื้อเป็นสิบเรือนเรือนหนึ่งสิบกว่าล้านก็มีคนนี้หนักสุดแต่คนปัจจุบันคนที่สิบห้าหมดไปแล้วห้าล้านตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันค่ะอายุอ่อนกว่าฉันยี่สิบเก้าปีเป็นคนในเครื่องแบบด้วยฉันชอบมากถามว่าเขาดูแลเราอย่างไรบ้างเจ้าตัวตอบว่าเขาดีนะใส่ถุงเท้าให้ฉันจูงฉันขึ้นบันไดเพราะเดี๋ยวนี้ฉันขึ้นไม่ไหวแล้วตั้งเกือบสามสิบชั้นบ้านฉันเพราะมันเป็นห้างก็หิ้วปีกฉันขึ้นไปจำไว้นะจะมีสามีต้องมีสามีอ่อนกว่าสามีแก่อย่าไปเอาเพราะมันไม่มีแรงช่วยเราเราต้องไปดูแลมันสามีอ่อนกว่ามันช่วยเราได้ทำงานแทนเราทุกอย่างถามว่าคนเมาแรงว่าเราตกอับไม่มีตังเปย์ผู้ชายแล้วเจ้าตัวตอบว่าตกอับมันก็จริงนะเพราะว่ามันมีสถานการณ์โลกมาตั้งสองปีแม่ก็เจ๊งไปสิบกว่าล้านรายรับก็น้อยลงแต่ว่าการเปย์ผู้ชายเราไม่ได้ให้ไปหมดทีเดียวเราค่อยๆให้เปย์มาห้าปีก็ห้าล้านไม่ใช่วันละห้าล้านไม่ได้ตกอับอะไรค่ะยังใช้ชีวิตปกติล่าสุดมีคนจะเอาขนมมาให้ฉันกินหนึ่งรถพ่วงแต่ฉันต้องว่ามันฉันเลยตอบมันว่าถ้าจะให้ฉันว่าโอนมาก่อนเลย เจ็ดหมื่น เพราะถ้าฉันด่าใครคนนั้นรวยทุกคนถามว่ามีคนบอกว่าเราชอบเกาะกระแสคนดังเจ้าตัวตอบว่าฉันไม่ได้เกาะใครดังอย่างประเด็นกับสิตังฉันไม่เคยเข้าไปดูเลยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยไม่สนิทค่ะคุยไลน์ยังไม่เคยเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ